ดิฉันอยู่ที่เยอรมัน ตอนนี้ไม่มีใครเลย ไม่มีเพื่อน ไม่มีครอบครัว ไม่มีเงินมากพอที่จะออกจากบ้าน อยู่ได้ไปวันๆได้แต่ร้องไห้ ที่คุณชัยเบลตุงนะคะ โพสต์ไว้นะคะ เธอบอกว่าตอนนี้เธออยู่เยอรมันกับสามีชาวเยอรมัน เราแต่งงานกันได้ไม่นาน เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุข แต่กลับกลายเป็นเหมือนตกอยู่ในนรก ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ดิฉันต้องทนฟังคำด่าทุกวัน เขาโมโหร้าย พูดจารุนแรง บางทีก็ทำลายข้าวของปาโทรศัพท์เตะโต๊ะทำลายข้าวของ ดิฉันก็พยายามอดทนอดกั้น เพราะไม่อยากมีเรื่อง อยู่ที่นี่ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีใครที่จะพึ่งพาได้เลย แต่ว่าทุกอย่างมันเกินที่จะทนแล้ว กลับไทยไปเลย ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ บ่อยมาก พูดเหมือนดิฉันไม่มีค่าอะไรเลย ทั้งที่ดิฉันดูแลบ้าน ซักผ้า ทำทุกอย่าง แต่เขากลับด่าว่าดิฉันว่าสกปรก ขี้เกียจ ไร้ประโยชน์ ที่เจ็บที่สุดก็คือเขาเริ่มทำร้าย ครั้งแรกตอนนั้นเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา เราไปดูเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์กับเพื่อนของน้องสาวเขา อยู่ดีๆเขาก็โมโห หันมาบีบคอดิฉันในรถ แรงมากจนหายใจไม่ออก ตอนนั้นตกใจสุดขีด หายใจมือเขาเย็นแต่แรงเหมือนที่จะคิวดิฉันได้เลย ไม่มีใครช่วยได้เลย ต่อมาครั้งที่สองเดือนกรกฎาคมปีหกแปด เราทะเลาะกันเขาเข้ามาบีบอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันพยายามดิ้นหนีแต่ไม่มีแรง กลัวจนตัวสั่น ดิฉันออกจากบ้าน บอกว่าให้กลับไปไทยเลย ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก และครั้งสุดท้ายล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา ตุลาคม สองห้าหกแปด เขาโกรธมาก ดิฉันซักกางเกงในให้แล้วมีคราบขาว คือน่าจะเป็นคราบของเอ่อผงซักฟอกนะคะ ติดอยู่ ดิฉันบอกจะซักให้ใหม่ แต่เขาไม่ฟัง กลับมาฉีกกางเกงในขาดตรงนั้น แล้วก็กระโดดมาเธออีก บีบตรงท้ายทอยจนแทบหายใจไม่ออก แล้วก็ผลักดิฉันออกนอกบ้านทั้งที่อากาศหนาวมาก ตอนนั้นดิฉันไม่รู้จะไปไหน ตัวสั่นไปหมด ใจเต้นแรง กลัวจนพูดไม่ออก ทุกวันนี้เขาไม่เดิม ต้องไปนอนห้องของลูก อยู่แบบคนแปลกหน้า ในบ้านตัวเอง อยู่แต่ในห้องเงียบๆ กลัวเขาเดินผ่านมาเห็นหน้าแล้วจะอาละวาดอีก กลัวจริงๆค่ะ กลัวจนไม่อยากตื่นตอนเช้า กลัวเสียงเท้าเขาเดิน ดิฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้ชายแบบนี้ถึงกล้าที่จะทำร้ายผู้หญิง ที่ไม่เคยทำร้ายเขาเลย ทั้งที่ดิฉันดูแลเขาทุกอย่าง แต่เขาลงมือทำร้ายดิฉันเหมือนดิฉันเป็นแค่ของใช้ที่ไม่มีค่า ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่เยอรมัน ไม่รู้จะไปไหน ไม่มีใครเลย ไม่มีเพื่อน ไม่มีมากพอที่จะเดินออกมาจากบ้าน นอนร้องไห้ทุกวันนะคะ เธอก็เลย เข้ามาขอความช่วยเหลือของบริษัทคุณชัยนะคะ ตอนนี้ทั้งกลัวทั้งใจว่าผู้ชายที่เคยพูดว่ารักมาก ทำได้ถึงขนาดนี้ ดิฉันไม่อยากที่จะตุยอยู่ต่างแดน อยากกลับไปใช้ชีวิตสงบ ไม่ต้องทนฟังเสียงตะโกนนะคะ คือ เคสเนี้ยไม่ใช่แค่คุณคนนี้เจอนะคะ หลายคนเจอแต่ไม่กล้าออกมาร้องเรียนใดๆ กลัว กลัวว่าถ้าสมมุติไปแจ้งหน่วยงานราชการหรือแจ้งตำรวจ กลัวเขาจะส่งกลับเมืองไทย ไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไง เงินก็ไม่มี ไปที่บ้านก็ไม่รู้จะไปพึ่งขาพาใครนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆ กลับเมืองไทยไม่มีเงิน ไม่มีใครอยากอยากติดต่อเรานะคะ ดังนั้นแล้วผู้หญิงไทยหลายคนที่แต่งงานมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ต้องทนนะคะ หน้าชื่นอกตมคุณชัยก็แนะนำแจ้งกรมคุ้มครองนะคะ นู่นนี่นั่น ก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงนะคะ เขาก็ได้แค่แนะนำไปนะคะ เขาไม่ใช่ตำรวจ อย่างมากก็ โอ้ยผมฉัน ดิฉันผม ผม <laughs> โอเค โอเค จะตั้งใจพูดนะคะ ก็ ก็ไม่รู้จะ จะทำยังไง โอ้ย ผมเส้นนี้ขออนุญาตดึงเด้อค่ะ อืม ออกแล้วนะคะ ผู้หญิงไทย เวลาคุณโดนทำร้ายร่างกาย ไม่ต้องกลัวเขาจะส่งคุณกลับไทย ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ เมื่อคุณแต่งงานไปอยู่ที่นั่น คุณภาษาเขาให้ไวที่สุด ต้องหางานทำให้ได้ไวที่สุด เพื่อที่จะพึ่งพาตัวเองได้ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ในอนาคตเราไม่รู้ ตอนนี้เขารักเรามาก อาทิตย์หน้า เขาอาจจะหมดรักเรา จะอาจจะกลายเป็นใครก็ไม่รู้คนแปลกหน้า ทั้งที่บอกว่าเคยรักเรามากนะคะ มันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นแล้วเราต้องเรียนรู้ภาษาประเทศนั้นให้ไวที่สุด ไปหางานทำให้ไวที่สุดนะคะ มีเงินเก็บในส่วนของตัวเอง หรือเปิดบัญชีร่วม ถึงคุณจะเปิดบัญชีร่วม คุณก็ต้องมีบัญชีส่วนตัวของตัวเองนะคะ เผื่อไว้ในกรณีฉุกเฉิน มีเงินเป็นของตัวเอง มัน มัน มันอุ่นใจ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเรื่องปัญหามีปัญหากันแบบเนี้ย ไม่ต้องกลัวเขาส่งกลับบ้าน โทรแจ้งตำรวจ หรือไม่ก็ไปหาหมอ บอกเขาเล่าเรื่องราวนะคะ ว่าเราเกิดเป็นเรื่องแบบนี้ สามีทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ นะคะเขาจะแจ้งให้หน่วยงานช่วยเหลือเด็กและสตรี หรือมีหน่วยงานช่วยนะคะ อาจจะใช้เวลานาน แรกๆก็จะเกลี้ยกล่อมนะคะ เกลี้ยกล่อมสามีเข้าไปพูดคุยกับสามีนะคะ อาจจะดีขึ้น อาจจะเปลี่ยนไป สามีบางบ้านอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เพราะเขา รู้ว่า เขาทำผิดนะคะ บางคน พอข่มเหงเมียได้ ก็จะทำไปเรื่อยๆ จนติดเป็นนิสัย จนไม่รู้ว่านั่นคือเรื่องที่ผิดนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีกฎหมายคุ้มครองว่าเรื่องการหยุมหัวกันในต่างประเทศมันเป็นเรื่องไม่ยอมแจ้งความ ใครก็ช่วยคุณไม่ได้นะคะ แจ้งหน่วยงาน คุณต้องศึกษาดีๆว่าคุณจะแจ้งหน่วยงานไหน ไหน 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 แบบนี้ อย่ามาทะ อย่าทน สองมือสองตีนมีเท่ากัน มาไกลขนาดนี้แล้ว ไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วค่ะ นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยทุกคนนะคะ ที่กำลังมีปัญหาไม่ว่าอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะผัวชาติไหนก็ตาม นะคะ ให้รักตัวเองให้เป็น เราต้องมีงานทำเป็นหลักนะคะ อย่าหวังพึ่งแต่ผัว หรือถ้าเราไม่มีงานทำเราก็ต้องมีเงินเก็บเป็นส่วนตัวของตัวเอง หรือหาอะไรก็ได้นะคะ ที่มันได้เงิน ทุกวันนี้เงินในอากาศเราหาได้ง่ายนะคะ หรือขายของออนไลน์หรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ จริงอยู่มันทำยาก แต่ แต่ถ้าเราเริ่มต้นทำนะคะ คนอื่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆนะคะ